สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> Merry Christmas เด้อค่ะพี่น้อง Merry Christmas to everyone เด้อจ้า ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ไปเลิกก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะค่ะครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้จ้ะ ก็มีแต่ความสุขจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังเจอเนาะค่ะ เมื่อกำลังเจอสาวสกลคนใจดีจ้า ก็บ่ได้เว้าหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องมาอวยพรให้พี่น้องเนาะจ้ะ ก็ Happy Christmas อะไรจ้ะพี่น้องจ้ะก็ happy ตลอดไปตลอดปีตลอดชาตินั่นแหละเนาะอือก็บ่แม่นแต่ว่า happy แต่มื้อเดียวก็ happy ตลอดไปนั่นแหละจ้ะพี่น้องอืมเฮาก็เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมจะจะไปกินข้าวบ้านคุณคุณป้าจ้ะ คุณป้าจะจะไอ <coughs> เอ็ดกับข้าวสุกกินจ้ะพี่น้อง จ้ะเตรียมแล้วเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วจะไปแล้วจ้ะ มาอวยพรให้พี่น้องก่อนเนาะจ้ะ นั่นแหละ อืมก็บ่แม่นแต่ว่ามื้อเดียวเนาะมีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยเมื่อคืนนี่กะคอยกะม่วนโมนโมนผู้เดียวพี่น้อง อืมไปเห็นอัน พ่อใหญ่สี่กับอัน ท่านประธานเสี่ยวสิริพรเฮาเนาะเออเพิ่นโม่นนะนะว่าอุ้ยตอนแรกเฮาก็ว่าเอ้าเปิดเสียงพิณอุ้ยคือสิม่วนเนาะเฮาก็จะไปเต้นนำเขาได้ปะนี่เจ้าของก็มาเปิดเบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม <coughs> นั่นแหละ ตอนแรกคิดว่าคือสิติดอันนั้นอันนี้นำกับบ่บ่ได้ติดอะนะกับกับม่วนได้ปลอดโปร่งโอ้ยไลฟ์สดผู้เดียวเนาะพี่น้องเต้นฟ้อนผู้เดียวน่ะชั่วโมงหนึ่งไลฟ์สดสามชั่วโมงเลยจ้ะ ฟ้อนไปมันก็ม่วนไปเนาะอืม นั่นแหละ ผู้เดียวก็ผู้เดียวก็ม่วนได้จ้ะพี่น้อง อืม ม่วนผู้เดียว ก็เดี๋ยวโหผู้บ่าวมาจอบมึงผู้สาวว่า <laughs> ผู้สาว ตักงุยตักหาย เพิ่นเพิ่นได้น้ำจันแล้วนะนะจ้ะพี่น้องเนาะค่ะอืมว่าโนม่วนกันเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ โอ้ย <coughs> อากาศก็โอเคอยู่มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งจ้ะบ่หนาว อืมบ่หนาวแล้วก็บ่บ่บ่แบบบ่เย็นจะเยือกนะนะจ้ะพอดีพอดีงาม อากาศพอดีงาม พอดีคักจ้ะ สำหรับการออกไปข้างนอกจ้ะ จ้ะ ก็ร้านโอ้โหร้านอาหารกับคนกับ พาอันครอบครัวเข้าไปกินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ร้านอาหารก็เปิด แต่ว่าแถวเฮาเฮาย่างไปแล้วมื้อเช้านี้ มีมีอยู่ร้านหนึ่งเปิด มองอันขาย ปั๊มน้ำมันน่ะนะจ้ะเขาก็ขายนม ขายอันแบบขนมปังอะไปซื้อนม คือว่าเอานมคือคือว่ายังว่ายังหลายผัดเอาลงมาเบิ่งเหลือน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวอัน ผู้บ่าวสิสวดส่งคาถาภาษาบาลีซื่อ <laughs> ก็เลยฟ้าวย่างไปซื้อ ได้คลิปได้คลิปหนึ่งกะกับกับบ่มีคนถนนว่างจ้ะพี่น้อง อืม เนาะจ้ะอืมเดี๋ยวว่าหลายยายห่างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาแต่เฮือนปลาก่อน ก็สิม่วนอีได้บัดนี้สิไปอัน <coughs> สิไปบ้านอันน้องสกายอันไลออนเนาะจ้ะไปไปบ้านพี่น้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อืมก็เจอกันนะคะ เนาะฝากฝากถึงมาดามบูนำเด้อมาดามบูมพี่บูม เจ้ามาเตรียมร้องเพลงเด้อ ค่อยเตรียมฟ้อนได้มื้อนี้ อืม เพราะว่าเพื่อก็อยู่เฮินเพื่อเฮินมันเนาะจ้ะ นั่นแหละโอเคเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะก็คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ก็อวยพรให้พี่น้องนั่นแหละขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเว้าในเรื่องก็คือเก่าเนาะพี่น้องจ้ะ มีแต่ความสุขความเจริญไปเรื่อยก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญเนาะจ้ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้อง อืม กับ กับบ่มีคำหยังสิเว้ากับอวยพรให้พี่น้องนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องอืมคำอวยพรก็เป็นเป็นคำสิ่งสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐเนาะแนวเลอดีแนวเลอจบกะเว้าเนาะจ้ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะสาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย